สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเส้นทางนี้ครับเป็นทางไปยัง ด่านสากลลาวบาวหรือว่าเป็นด่านชายแดนลาวเวียดนาม แต่ว่ามื้อนี้จะพาไปเลาะทางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตครับไปหากินปิ้งไก่เซโนและก็สิพามาเลาะตลาดบ้านนาซื้อแมงจิหล่อไปฝากไปต้อนพ่อบ้านดองศิลปินดังจากวงยูน่าครับที่เมืองพะลาน อยู่ห่างจากโตนครไกรสอนพรหมวิหารนี่ประมาณ 90 กิโลเมตรครับ ที่ฮอดบรรยากาศเก่าๆตอนที่เดินทางไปเที่ยวประเทศลาวครับ อาหารการกินธรรมชาตินี่หลายแฮงอยู่ข้างทางนะ คลิปนี้ครับผมถ่ายช่วงปี 2019 ครับ เอามาให้รับชมอีกรอบหนึ่งครับ
ตลาดริมทางเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ โอ้แม่เฮ็ดหยังแม่นี่ เฮ็ดปวกขายไหนนี่ 30,000 กีบเนาะ พี่น้องครับเฮ็ดปวกนี่ เฮ็ดปวกสะหวันนะเขตนี่ 30,000 กีบหลายขนาดไหมเฮ็ดปวก ขายไว้ขายหน่อไม้เนาะ
แตงขาวแตงขาว
หมักแตงขาวเนาะ หมักแตงขาวมีหวายมีหน่อไม้มีหมักแตงขาวมีหมากลิ้นฟ้าครับนี่ หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไม้เนาะอันนี้บ้านยังนี่ บ้านนาเนาะตลาดของป่าบ้านนาเนาะขนาดนี้ วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพาไปบรรยากาศตลาดริมทางบ้านนาเมืองอุทุมพรครับโอ้กอยไหม กอยขายทุ่งนูได้ฮะ 5,000 กีบเนาะกอยมีหมักเพชรหมักถั่ว
เอาบ่ถั่วนี่มา
โอ้ ผู้สาวขายหมักถั่วเนาะ
เอาบ่ถั่วนะ
กบ มีกบใหญ่หน่อไม้ หอยครับอันนี้ ห้านขายหอยนี่ หอยจูบหอยเซอรี่เนาะนี่เนาะใหญ่ขนาด
หอยปากกว้างว่าซั่นบ่
หอยเซอรี่แล้วนี่อันนี้หอยปากแคบนี่หอยปากกว้างอันนี้ <laughs> บอกใส่แมงกิโลขายถุงได้ฮะ ถุงได้นี่
20,000นะบ่าว
กิโลแมงจีโปมนี่เอาถุงนี้
30
แมงกิโลหรือว่าแมงจีโปมนี่เอาไปทอดกินเนี่ยแซ่บได้นี่
เอาตัวได้ชอบใหญ่บ่นะบ่าว
เขาจะไปขายบ่
เอาไปกินแล้วไปสู่ไอ้
ชอบใหญ่บ่
ดองยูนานะนี่เอา 30,000 กีบ
แม่นอะไรแม่น
หาก็ออกเลยได้บ่าว
หาเขาออกบ่เฮ็ดโปกยังไงนี่
พวกเขาดอ
ตลาดบ้านนาเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับตลาดขายของป่าริมทางนะนี่ หอยมีหน่อไม้มีเห็ดปวกแล้วก็มีแมงจิโร่ครับ เอียนครับ เอียน มันยังแม่นี่
เอออันนี้จุกจี้ครัวนะบ่าว
ตีบางหนึ่งว่าคั่วแล้วบ่สุกแล้วบ่
ชิมเบิ่งนะบ่าว
แมงกุจีแมงขี้ควายให้แล้ววะ
เรียก
ห้วยสิไปเลยบ่นี่
สิไปเลยเนี่ย
ตลาดริมทางบ้านนาเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ
ชิมเบิ่งเลยนะบ่าวแซ่บ
บรรยากาศครับ ได้แมงจิโร่ครับ ไปกินนะ คุณนะครับกบนี่ กบนานี่นี่
กบนะกบธรรมชาติ
ทำไมไร เมค่าแกงอย่างโน้นนี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เวลาแซ่บขนาดไหน แกงหน่อไม้นี่ โอ้หอมขนาดไหม หมักม่วง เอาถุงหนึ่งเอา5,000ถุงหนึ่ง
ใจเด้อ
หมักม่วงหมักถั่วดิน หน่อไม้ไล่ ไม่ค้ากอยดีใครเพนะ เอาถุงหนึ่งซิมกอยเห็นหน้านี่อยากกินกอยนี่เอาไปหนึ่งซะก่อนเนาะ อันนี้คือกอยสดกอยดิบยังบ่หนึ่งเลยนี่ ถุงละ5,000 กีบ
แมน ที่รอได้ใส่บาป
บอกก็ดอกคนนั้นด้วยบ่ก่อยบ่
แล้วมันยังแม่นี่
ไม่ไล่
มันไม่ไรเนาะ
ไม่แล้ว
โอ้หน่อไม้ไล่
เห็ดปวกเด้
เห็ดปวกฮักก็ออกแม่ที่สวรรณเขต
นี่หักออกเลยลูก
เห็ดปวกสะหวันนะเขตสบายดีไอ้สบายดีมาพ่อศิลปินคนดังของเมืองลาวนี่
อันนี้นี่ไอ้นี่
ไอ้ดองมงอยู่นานะ
เลาะมาไกลเติบนี่บ้านอย่างนี้พูดบ้านอย่างนี้
บ้านไซสมบูรณ์เนาะ
ห่างจากสะหวันนะเขตกิโล
สิห่างจากสะหวันนะเขตประมาณ90
90 โลเนาะ
90 ลักเนาะ
เห็ดบดนี่เนาะ
90วันนี้มันอ้อมมือทำอิฐแต่เมื่อวานนี่สิเป็นเฮ็ดโป้
วานเห็ดปวกเนาะ
เฮ็ดโป้นี่อ้อมประมาณอาทิตย์นึงครับ
นี่เขาจะกินแกงเห็ดบดใส่แมงจิโร่
มึง
ลงจากเรือนะครับอยู่
โอ
โอ้แมงจิโร่ครับ
ท่าเรือ
นักห้องใต้ดิน
มุกดาหาร นักห้องใต้ดิน
โอ้
โอ้ไอ้ตัวนี้นะนี่ค่อยฝากให้น้องสิริพรกินได้บ่ตัวนี้นะฝากใส่ตู้เย็นไว้นะ
เฉพาะตัวเดียวเนี่ยเนาะ
ตัวเดียวจะเนาะ
เอาไปแช่ไว้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
หาถ้วยมาใส่ไว้
สิพอมันเด้อ
แม่ของทัวร์ครับบ่าวเตอครับ มาแวะมายามพี่ดองอยู่นาครับไอ้ในวงอยู่นานะพี่ร้องมาจากเพลงนี่
เข้าร้อง
ร้อง
ตอนนั้นร้องเพลงรู้จัก แล้วเขาเพลงสันจาง เข้าหูสุตากรรมตัวเอง
โอ
ใน้วัยนี้เราไม่ต้องเป็นนักร้อง อย่าฝืน
เจ้าปาโมดกับเปาปีเนาะพี่ผู้ไทยปะ
ดีใจแห้งนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาเห็นศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบเนาะ
วงอยู่หน้า
มักหักแพงได้มาคุยกันได้มาร่วมกันเนาะ ดีใจดีใจเนาะเผื่อว่ามีโอกาสสักมื้อหนึ่งอาจจะได้ร่วมงานกันอีกเนาะ
ได้มาไปว่าไปหามาแวะกันได้
แต่เฮา แม่นล่ะ
อันถ้าว่าหน้าแล้งถ้ามีโอกาส มาก็ได้เพราะว่าเฮาอาจจะมี โปรเจกต์นี้น้อย
เพิ่นไปไสนี่ นะนี่
อ๋อ
ไปหน้าบ่
เมื่อแล้ว
โอ้ไปหาซื้อเครื่อง
บ่ขี่รถแห่ไปในเมืองเนาะ
อันนี้ซิเมอร์บ้านเพิ่นสิห่างจากนี้ประมาณจัก10 15 กิโล
คนในบ้านนี่ยังขี่รถไถไปเมืองไปซื้อเครื่องซื้อกับข้าวซื้อ
รถไถนี่
น้ำมันเนาะ
ถือว่า ชีวิตประจำวัน
ประจำวันเลยเนาะ
ชีวิตประจำวันและมีทุกครัวเรือน
โอ้
และรถไถนี่มันมีเป็นอเนกประสงค์ไหน รถไถนี่เป็นอเนกประสงค์สำหรับคนชนบทบ้านเฮา
แสดงว่าไอ้
ใช้ประโยชน์ได้หลาย
โอ้นี่มาแต่เมืองนี่
นี่แม่นคือกันแม่นคือกัน
ครับพี่น้องครับบรรยากาศพี่น้องชาวเมืองอัศพรครับยังใช้รถไถในการไปเมืองไปซื้อของมาใช้นะนี่ ไปหาหมอไปซื้อเครื่อง โคเมจิโร่ครับแกงเห็ดเนาะ
เห็ดบดเห็ดบด
เห็ดบด แกงเห็ดบดครับพี่น้องนี่ ถึงเวลากินข้าวครับไอ้ดองครับดูแลเต็มที่ครับปูเสื้อปูซาด มื้อนี้ครับกินแกงเฮ็ดครับขั่วแมงจิโร่ได้มื้อนี้ เป็นเมนูท้องถิ่นของ ชาวอัศพรบ่นี่
แมนรักเลยแหละของพวกนี้นะแต่ว่า
แม่นเนาะ
เรื่องความแซ่บนี้ สุดยอด อันนี้ไปได้
อันนี้จะมักไงสองอันนี้มักหยัง
โอ้เริ่มไม่ออกเลยทั้งสองอย่างคนที่อยู่ต่างประเทศนะค่อยสงสารเขาเลยเขาอยู่ประเทศที่เจริญก็ดี
เป็นไง
แต่เขาไม่มีปัญญาจะได้กิน อันนี้ได้เอา
<laughs> แม่นความเจ้า
ไปเบิ่งแบบธรรมชาตินี่นะ
เต็มปากเต็มคำหมดนะโอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น่าจะไปต้อนน้องศิริพรนี่
ตัวเดียวนี่นะ
ตัวเดียวละแม่นกินลายมันตุ้ยนะ
เห็นแล้วตุ้ยเลยเนาะ
แม่น
ยังบ่ทันนั่นเลยฝนยังบ่ทันเลย
วิตามินนี่ตัวนี้สูงกว่าหลายเลย นี่ เขาก็สามารถฟัดได้ นี่
อยู่หน้าสตูดิโอ ตำเข้าเมาโอ้แน่นอนขนาดเนาะ
โอ้
เห็นแล้วดิ
การเฮ็ดข้าวเม่าสูตรของไอ้ดองครับนี่ โอ้
โอเคอยู่ได้
เริ่มแล้วบ่พู
ยังแข็งอยู่ไอ้ ข้าวเม่าซื้ออ่อนหรือจะแข็งอยู่กับคนต่ำได้บัดนี้
เออเดี๋ยว
เบาดอง
เขามี
อยู่หน้าสตูดิโอฮะ
เอาบัตเตอร์ตามด้วยบัตเตอร์เคยได้จัดรายการ
อ๋อตาม
ตำลงตรงกลางอย่างเดียวนี่บ่
เออต้องการไหนอย่าไปตำหิมเลย จวกเลย
เป็นข้าวเมาที่เฮาซอยกัน
ตามไปเลย แล้วก็เขาเป็น
ซอยกัน
FC ของบัตเตอร์เพราะว่าบัตเตอร์แล้วจัดรายการ วิทยุช่องหนึ่ง
สมท นครพนม
เขาไปกันหน้าเขาไปกันหน้าแล้วฟังเสียงเพิ่นสีหน้า
เออ
ก็เลยโอ้มาวันนี้ผมเพิ่นมาหาเฮ็ดแอลแข้งแล้วไหม <laughs> โอเคได้เลยนะเอาขึ้นสูงได้คอยจิตตามน้ำได้ดิ
นี่เฮ็ดเองแข็ง
ต้องขึ้นสูงเนาะ
เอาขึ้นสูงนึง
ถ้าเอาต่ำๆต่ำกันเนาะ
เออตั้มมันกันวงไปโพด ต่ำๆมาพอดีแรกก็ได้นี่
โอ้
นี่ต่ำที่มันเข้าแถว
นี่เพื่อค่อยต่ำแล้วเนาะ ยันมันอยู่นะมันออกมาเลยนะ
ภูมิใจหายใจทางปากแล้วเว้ย ตอนนี้
โอ้พอแล้วค่อย
ภูมิใจหายใจทางปากแล้ว ติดคอ
นี่ครับ แซ่บแล้วนี่
นี่ขายปิ้งไก่โดยเฉพาะเลยบ่
แม่แล้วปิ้งไก่เซโนนี่
โอ้นี่บ่
รถโดยสารรถทัวร์ทุกคันที่มาจากเวียงจันทน์ท่าแขก
เออ
จะไปปากเซจะจอดบนนี้ทุกคันเลยจอดพักรถจอดให้ผู้คนมากินข้าวเที่ยงมากินปิ้งไก่อยู่นี่แหละของต้อนของฝากถือว่าเป็นปิ้งไก่ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศลาวเลยมองนี่
โอ้
อย่างตัวนี้นะครับพี่นปง
โอ้มีปิ้งไก่เซโนครับปิ้งไก่หน้าโป่งแขวงสาละวันเนาะที่มันดังๆนะ
เป็นจุดพักรถชั่วคราวคือรถชั่วคราวนะ
จอดนี่ ลงมือก่อนหน้านี่
เนาะ
โอ้ครับปิ้งไก่เซโนนี่ครับขายไหมล่ะ
แต่
45,000 กีบ
เป็นหยังคือเพชรแท้
ปิ้งไก่เซโน
ไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
ปิ้งไก่เซโนเอาไม้30,000นะ
โอ้คือคักแท้
ปิ้งไก่เซโนโอ้ไอเธอมาซิมนี่
ข้าวเหนียวได้เอาอยู่บ่
เป็นไง
โอ้แซ่บแซ่บ
สมชื่ออยู่บ่
มักใส่ขิงความ
อืม
นัวนัวแป้งนัวหลาย
เออ นัวแป้งนัวหลาย นัวแท้นัวว่านะ
แซ่บแป้งนัวนะ
เบิด
บ่เหลือเรื่องซับ
มันข้าวเนาะ
มักใส่อย่างนี้เอือบใส่อย่างนี้
โอ้ใส่ แป้งนัวแน่ใส่ซอส
ใส่ซอสเนาะ ปิ้งไก่เซโนกินกับเจียวปลาแดกครับ